สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โออยู่ที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์มาเพื่อคุยถึงภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามนะครับ ตอนนี้มี standee โชว์ให้ดูด้วย นี่เป็น standee ของเอ่อดารานำทั้งสามท่านนะครับ ก็คืออิงฟ้า แสดงเป็นบทร้ายนะครับ เรื่องนี้เธอร้ายจนน่าเกลียดมากๆ คือแสดงดีมากแสดงดีจนเรารู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้เกลียดจังเลยอะไรเงี้ย ส่วนคนนี้เราเพิ่งจะเจอนะครับ แม่แสง แม่แสงหรือศรีดาพัวพิมลเนี่ยเคยได้เจอกันเมื่อไม่นานมานี้เองภาพยนตร์เรื่องแดนสาบ อันนั้นก็เล่นเป็นแม่มดเอ่อเล่นเป็น เล่นเป็นผู้ ยังไง <laughs> ผู้ผู้วิเศษที่ใช้พลังปราบปีศาจในเรื่องแดนสาบเอ่อผีมุสลิมนะครับที่หนองจอก นำแสดงโดยอนันต์ไดอเวริงแฮมเรื่องนั้นนั่งรถเข็น เรื่องนี้ก็นั่งรถเข็น แล้วพี่โอไม่รู้ว่าชีวิตจริงของสีดาพัวพิมลนั่งรถเข็นหรือเปล่า แต่เรื่องนี้บทตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นในตัวอย่างอ๋อตอนแรกจะบอกว่าคลิปนี้พี่โอจะไม่พยายาม spoil นะครับ อาจจะมีหลุดอะไรไปบ้างเนื่องจากว่าไปชมรอบสื่อ ไม่ใช่รอบสื่อครับ เป็นรอบพิเศษ Major Exclusive Night ที่ Major รัชโยธิน ต้องขอขอบคุณ Major รัชโยธินไว้ด้วยนะครับ ก็ชมเมื่อวานนี้ แล้วเมื่อวานนี้ Exclusive Night พอหลังจากที่ดูหนังจบ หนังยาว สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีโดยประมาณ หรือ สอง ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ ก็จบ สี่ห้า ทุ่มสี่เกือบ สี่ ทุ่มอะครับ ก็มี Exclusive Night มีเจฟซาเตอร์มาเจ้าของเพลงซ่อนไม่หาเนี่ยมา ให้สัมภาษณ์รวมทั้งผู้กำกับทีมงานบางส่วน และพี่โอก็เลยไม่ได้ทำคลิปเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มาอาศัยทำคลิปที่บางกะปิซีเนเพล็กซ์ก็ต้องขอ ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ เรื่องนี้ก็เท่าที่รู้เขาเป็นนักร้องที่ ร้องเพลงเก่งมาก เพราะมาก พี่โอขอมาดูหน้าเจฟใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ นี่ แล้วบทบาททางด้านการแสดงของเขาที่เห็นในเรื่องนี้ก็สุดยอดเลย คือไม่ว่าจะแสดงบทดราม่าบทตลกนี่ทำได้ยอดเยี่ยม พี่โอชื่นชมเขาในการแสดงมากครับ ก็เลยต้องขอบอกว่าพี่โอโดนเจฟตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็คงจะต้องติดตามผลงานของน้องเจฟ ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงหรือการร้อง พี่โอขยับกล้องไปขยับกล้องมาต้องขออภัยด้วย เนื้อเรื่องตามที่จะพูดถึงได้ก็คือ เจฟนี้มีความรักแบบ แอล จี บี ที ผลงานนี้เป็นผลงานของผู้กำกับภานุ ผู้สร้างภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอใช่ไหมครับ รู้สึกจะเป็นบิลกินพีพีพี่โอเข้าใจถูกไหม เพราะพี่โอไม่ได้ดูซีรีส์วายนะครับ ก็ แต่แฟนๆ น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ เนี่ยบอกกันว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมาก น่าติดตามมาก ก็ยังไงแล้วพี่โออาจจะไปตามดู เพราะพี่โอรู้สึกว่าพี่โอดูหนังวายได้โดยที่ไม่ขัดเขินแล้ว โดยเฉพาะเรื่องนี้ก็แบบวายวายวายมากๆวายจนแฟนตาซีเลยว่าโลกทั้งใบเมื่อผู้ชายเป็นตัวเอกนี่ผู้ชายจะรักกันเองทุกคนนะครับ เราเจอหนังแบบนี้มาเยอะแล้วยิ่งล่าสุด การ์ตูนแอนิเมะญี่ปุ่นกิฟเว่นนี่ผู้ชายกี่คนกี่คนเป็นเป็นเป็นวายเออไม่ใช่เป็น แอล จี บี ที รักกันเองหมดแล้วจะเหลือผู้หญิงไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องนี้เท่าที่จะพูดได้ก็คือเขาสองคนเขากับคนรัก เป็นคู่ชีวิตที่เกิดขึ้นก่อนสงครามเออกฎหมายสมรสเท่าเทียมพี่โอเอาสงครามมาจากไหน ก็พอหลังจากที่อีกคนหนึ่งตายไปตกต้นทุเรียนอันนี้เป็นแบบ เป็นเรื่องที่ เรื่องที่คือ จะบอกว่าเป็นเรื่องที่จงใจมากจงใจตั้งแต่ให้ตัวละครตายนะครับตัวละครตายเจอแม่ยายกับลูกจะว่าลูกเขยหรือลูกสะใภ้แม่ยายกับเอาเป็นลูกเขยกันแล้วกันเป็นลูกชายนะครับเป็นผู้ชายก็ปัญหาแม่ยายกับลูกเขยปัญหาลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงอะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่อง จะพูดเหมือนเป็นละครน้ำเน่าก็ได้นะครับหรือจะพูดให้ดีก็คือเป็นหนังสะท้อนสังคมซึ่งประเทศไทยนิยมสร้างหนังสร้างนิยายประเภทนี้มากแล้วก็ได้รับความนิยมมากถ้าเราดูตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะเห็นว่ามีบทเชือดเฉือนมีบทดราม่าสะเทือนอารมณ์มากเนี่ยไอ้ที่มึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามึงไม่ได้กูอะไรถ้า กูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้แล้วก็นี่กูไม่ให้เอาอะไรไปทั้งโอ้โหแบบปากตลาดกันทั้งนั้นนะครับคือตลาดนี้เป็นตลาดจากแม่เสลียงแม่แม่ฮ่องสอนนะก็คือปากตลาดกันทั้งประเทศคือหนังประเภทนี้คนไทยจะชอบทำถูกทำถึงทำได้อารมณ์มากๆแล้วหลังจากที่มีรอบสื่อไปที่ Central World ก็คือเขาจัดที่ Central World กันวัน จันทร์แล้วตัวพี่โอเองได้ไปดูของเมเจอร์วันอังคารนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นพี่โอจะได้รับข่าวสารได้ฟีดมาแล้วว่า คนส่วนใหญ่นักวิจารณ์อินฟลูส่วนใหญ่เนี่ยชอบภาพยนตร์เรื่องนี้มากมีหลายคนให้สิบเต็มแล้วหลายคนก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำได้สุดๆของ จี ดี เอช บางคนอ้างว่าสุดกว่าหลานม่าด้วยนะเพราะว่าหลานม่าเป็นหนังโลกสวยเป็นหนังโลกสวยหนังดูแล้ว อบอุ่นสบายใจแต่ตัวพี่โอเองพี่โอต้องขออนุญาตนะครับว่าพี่โออาจจะมีความรู้สึกที่ตรงข้ามกับ นักวิจารณ์อินฟลูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหล่านั้นเพราะพี่โอยืนยันตั้งแต่แรกแล้วว่าทุกเรื่องทุกคลิปที่พี่โอคุยมาเนี่ยเรื่องไหนที่ดูแล้วดิ่งดูแล้วจิตตกดูแล้วเศร้าสลดหดหู่พี่โอจะไม่ได้ให้คะแนนเต็มนะครับอาจจะชอบหรืออาจจะไม่ชอบอาจจะชอบแต่ไม่อยากดูซ้ำอะไรแบบเรื่องเนี้ยเรื่องนี้ชอบก็จริงแต่พี่โอไม่มีความรู้สึกอยากดูซ้ำเลยตอนที่ดูตอนต้นเรื่องอันนี้จะเริ่มสปอยแล้วถ้าใครไม่อยากฟังก็ขออนุญาตปิดไปได้เลยนะครับไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องขออนุญาตตัวเองไม่ได้ขออนุญาตพี่โอก็ เริ่มต้นเนี่ยเราคิดว่าเจฟถ้าเราเห็นในตัวอย่างเราจะคิดว่าเขาตัวคนเดียวเขาสูญเสียคนรักแล้วเขาต้องเผชิญกับสงครามอ่ะมีสงครามแล้วนะกับแม่แม่สามี แล้วก็ ลูกติดอีกคนหนึ่งนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีตัวละครลับตัวละครปริศนาในเรื่องอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีบทบาทสำคัญกับเรื่องมาก อันนี้พี่โอไม่รู้ว่าจะเขาเขาบอกว่าไม่ให้พูดนะ เรื่องที่เกี่ยวกับ ฉากล่อแหลมใดๆ อย่าเพิ่งพูดจนกว่าหนังจะฉาย แล้วพี่โอลงคลิปนี้ก่อนหนังฉายก็พูดไม่ได้นะครับ ก็ นึกว่าเขาตัวคนเดียวแล้วก็ต้องโดนรอบล้อมกับศัตรูรอบทิศทาง แล้วในขณะที่ที่ดินบ้านของก็ไม่ใช่ชื่อของตัวเองด้วยซ้ำ แล้วมันไม่มีช่องทางที่จะชนะได้เลย นอกจากว่าทำความดีกับแต่ละคนนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นอย่างนั้น พอไปไปมาๆแล้ว เอ้า เขารบกับ มันสปอยแล้วนะเนี่ย เขารบกับอิงฟ้าคนเดียว เพราะว่ามันก็มีฉาก อันนี้มีในตัวอย่างที่เขาบวช ที่เขากราบขอขมาคุณแม่เรียบร้อย อันนี้ก็จะพูดตามตัวอย่างให้คุณผู้ชมไปจินตนาการต่อเองว่า แม่จะเอนเอียงเข้าข้างเจฟหรือไม่นะครับ อันนี้ชื่อในเรื่องชื่อทองคำ เพราะว่ามันมีในตัวอย่างก็พูดว่าที่พี่โอพูดเนี่ยต้องพูดว่ามีในตัวอย่าง อันเนี้ย คนนี้มาขอที่กับแม่แล้วแม่บอกว่ากูไม่เคยบอกว่าจะยกให้มึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าแม่เริ่มเอนเอียง แล้วทีนี้เรื่องจะจบแบบ happy ending ได้หรือไม่ ที่จริงแล้วมันได้ นะครับ มันได้ พี่โอไม่บอกนะว่า happy หรือไม่ happy พอโดนหนังหนังผ่านไปสักครู่เนี่ย ตอนแรกพี่โอคิดว่าหนังน่าจะเศร้าสลดหดหู่แบบดูแล้วจิตตกหมองหม่นตั้งแต่ต้นเรื่องประมาณ How to ทิ้งอะไรประมาณนี้ แต่ ในขณะที่กำลังดำเนินเรื่องไปเนี่ย ฉากโต้เถียง ฉากต่อปากต่อคำ ฉากที่เอ่อแกล้งกัน มันสนุกมาก มันเหมือนเป็นหนังตลกร้ายนะครับ ดูแลให้ความรู้สึกอย่างนั้น แต่พอเริ่มมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น เช่น เริ่มมีตัวละครตายเนี่ย พี่โอหลังจากนั้นแล้ว ความรู้สึกมันแย่ไปหมดเลย มันเหมือนกับบังคับอะ บังคับว่าตัวละครจะต้องตาย บังคับว่าตัวละครจะต้องคิดแบบนั้นแบบนี้ ตัวละครที่ไม่มีการศึกษาเลย สามารถคิดได้ว่าจะต้องไปจีบผู้ชายที่เป็นข้าราชการ เอ่อ ทั้งๆที่แต่แรกเนี่ยไม่มีการวางแผนในชีวิตเลยว่าอยากจะเข้ามาครอบครอง อยากจะมายึดที่ดินนี้ แล้วก็ไล่คนเก่าออกไป โดยที่ไม่ได้คิดว่าแล้วใครจะทำสวนให้ น้อง น้อง น้องที่เอามาก็ไม่ใช่คนที่มีความรู้แต่แต่แรกนะครับ แต่เอามาฝึกแป๊บเดียวก็ทำได้แล้ว มันก็เหมือนว่าเป็นหนังแฟนตาซีประมาณนี้นะ พี่โอก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันอิงความเป็นแฟนตาซีที่ เหตุการณ์มันดูเจาะจงจงใจแล้วก็เดินเรื่องอย่างรวบรัดไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ดี เราได้รับความรู้เรื่องการปลูกทุเรียน เราได้รับอารมณ์ดราม่า เราแต่ไม่มีโรแมนติกเลย แต่แล้วเราก็ได้ชมการแสดงที่นักแสดงเค้นบทบาทออกมาอย่างชัดเจนนะครับ เราเห็นการแสดงอย่างเข้มข้นของอิงฟ้าที่ว่าเราดูแล้วเกลียด แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ <laughs> อีกคนหนึ่งเราได้เห็นการแสดงของเจฟ ซึ่งกลายเป็นว่าพี่โอดูแล้วพี่โอ เกิดความรู้สึกถ้าพูดในสมัยนี้น่าจะพูดได้แล้ว พี่โอก็หลงรักเจฟไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้พี่โอสามารถดูหนังวายดูหนังเรื่องอื่นได้ สามารถมองผู้ชายหน้าตาดีได้โดยที่ไม่รู้สึกขัดเขินแล้ว ถ้ามี ตั้งแต่มีเจฟอยู่ในโลกนี้นะครับ ก็เป็นว่าพี่โอให้เรื่องนี้ วิววิวแม่เอ่อวิวที่เขาถ่ายมาต่อให้อยู่ ไม่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เชียงรายอะไรนะ แม่แม่ฮ่องสอนก็ ที่จริงแม่ฮ่องสอนสวย แต่ว่าหนังไม่ได้เลือกมุมสวยมาให้เราเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็รวมๆแล้วพี่โอจะให้เรื่องนี้ไปเท่าไหร่ดี อ่า ถึงเป็นหนังที่ไม่อยากดูต่อ แต่ก็เป็นหนังที่ดีมีคุณค่า ทางภาพยนตร์เพียงพอที่พี่โอจะให้ได้ แปดเต็มสิบนะครับสำหรับเรื่องนี้ ก็ขอบคุณ Major Cineplex บางกะปิ Cineplex ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อน แล้วก็ได้ทำคลิปรีวิวอย่างสะดวกสบาย ยาวรวดเดียว สิบ นาที long take ไม่มีการตัดต่อนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่ง นี่ ชื่อโหมนี่ผิดหลักภาษาไทยนะ มันต้อง ไม่มีไม้จัตวานะครับ แต่ถ้ามีแต่ถ้าไม่มีไม้จัตวาแล้วอาจจะอ่านเป็นโหมก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผิดหลักภาษาไทย ถ้าจะเอาให้ดีเนี่ย เอาหอหีบออกดีกว่า เป็นดูเป็นภาษาวัยรุ่นกว่านะครับ มีอะไร หนังเข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์ครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเสียดายจังเลยไม่ได้สปอยท้ายเรื่อง ก็แค่บอกแล้วล่ะว่าถ้ามันจบแบบเนี้ย จบแบบนี้ ตั้งแต่ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังของหนังเนี่ยเป็นจุดที่พี่โอไม่ไหวกับเรื่องนี้เลย คือ รู้สึกว่าบังคับหาทางออก ให้บังคับตัวละครให้ดำเนินไปในทิศทางที่ ที่เราไม่ชอบอะนะครับ ทั้งๆที่ตัวละครแต่ละตัวมันมีทางออกร่วมกันได้ดี คือดูถึงกลางเรื่องเรายังคิดว่าเรื่องนี้จบสวยได้ เรื่องนี้ทุกคนหันหน้าเข้าหากันได้ เรื่องนี้ทุกคนไม่เป็นศัตรูกันก็ได้ ถึงแม้จะมีฉากเอาทุเรียนขว้างหน้า หลังจากนั้นน่าจะคลี่คลายไปในทางดีได้ แต่หนังก็ไม่ทำนะครับ พี่โอเสียใจมาก ก็เลยให้เรื่องนี้ไม่เต็ม แล้วก็เป็นหนังที่พี่โอไม่อยากดูซ้ำนะครับ ต้องขอขออภัยคุณผู้ชมที่มีความคิดเห็นแตกต่างไว้ณโอกาสนี้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยครับ สวัสดีครับ ปิดที่หน้าเจฟดีกว่าครับ